คุณเคยตื่นกลางดึก เพราะรู้สึกว่า อะไรบางอย่างมันอยู่ในห้องไหมครับ ไม่ใช่เพราะฝัน ไม่ใช่เสียง แต่เพราะสัญชาตญาณบางอย่าง บอกคุณว่า มีบางสิ่งที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้น อยู่ใกล้ตัวคุณมากเกินไป เนยอายุ 25 เพิ่งย้ายออกมาอยู่คอนโดคนเดียว เธอเป็นคนที่กลัวผี แต่ก็พยายามบอกตัวเองว่า ผีไม่มีจริง สิ่งที่น่ากลัวคือคน วันหนึ่งเธอเริ่มได้ยินเสียง ขยับเบาๆใต้เตียงเวลานอน เสียงมันเหมือนมีใครค่อยๆขยับหัวไปมา หรือหายใจเบาๆ ผ่านช่องว่างแคบๆ เธอไม่กล้าก้มลงไปดู เลยเอาผ้าห่มคลุมหัวทุกคืน ทุกคืนมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เสียงมันเหมือนมันเริ่มขยับมาจนถึงข้างเตียง แล้วเธอก็เริ่มฝัน ฝันว่าใต้เตียงเธอ มีตาคู่หนึ่งมองเธออยู่ เช้าวันหนึ่ง เธอเปิดมือถือดูภาพจากกล้องวงจรปิดในห้อง พบว่าในช่วงตี 3ถึงตี 3:15มีบางสิ่งบางอย่างโผล่จากใต้เตียง แค่ครึ่งวินาที ภาพเบลอๆเหมือนคน แต่ไม่มีหน้า ที่น่ากลัวกว่าคือ มันขยับช้าๆ จนขึ้นมานั่งบนเตียง แล้วนอนแนบหลังเธอ ก่อนจะคลานกลับลงไปใต้เตียง เธอเริ่มนอนไม่หลับ คืนหนึ่งเธอทนไม่ไหว ลุกขึ้นมาเปิดไฟตอนตี 3และก้มลงไปดูใต้เตียง ไม่มีอะไร แต่ผ้าห่มที่เธอใช้ทุกคืน มันถูกพับเป็นก้อนอยู่ใต้เตียง ทั้งที่เธอไม่เคยเอาลงไปข้างล่าง เนยหนีออกจากห้อง ย้ายไปอยู่กับเพื่อน2 วันต่อมา รปภ.โทรมาแจ้งว่า มีกลิ่นเหม็นเน่าลอยออกมาจากห้องของเธอ ตำรวจเข้าตรวจสอบ พบว่าใต้เตียงนั้น มีโพรงถูกขุดไว้ มีศพของหญิงสาวคนหนึ่งอยู่ในนั้น ถูกฆ่าและซ่อนร่างมานานกว่า2 เดือน และรอยนิ้วมือเต็มใต้เตียงนั้น ไม่ได้มีแค่รอยเดียว แต่มันมีหลายคู่ซ้อนกัน เหมือนคนจำนวนหนึ่ง เคยอาศัยอยู่ที่นั่นมาก่อน ตำรวจไม่เคยหาคนร้ายได้เจอ แต่กล้องวงจรปิดจับภาพวินาทีสุดท้ายของคืนก่อนเนยจะย้ายออกได้ ขณะเธอกำลังนอนหลับ มีมือคู่หนึ่ง ค่อยๆเลื่อนผ้าห่มของเธอออก แล้วอีกมือหนึ่ง กำลังวางกล้องไว้ในห้องเธอ เนยไม่เคยกลับไปคอนโดนั้นอีกเลย และทุกคืนก่อนนอน เธอยังเผลอลูบที่พื้นข้างเตียง เพื่อเช็คว่า วันนี้มีใครอยู่ข้างล่างหรือเปล่า